Save ไปประมาณ 600,000นะครับเกินครึ่งล้านนะครับ save เงินไปประมาณ 600,000ล้อดำแต่ยังไม่ใช่ล้อ two-tone เพราะว่าถัดจากตัวนี้ไปถึงจะเป็นล้อ two-tone นะครับยางเป็นรอบที่ 2 แล้วเพราะว่าคันนี้วิ่งไป 70,000 กิโลแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีผมไม่ค่อยได้รีวิว TRD ตัว 18-19 มาสักพักแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีวิวแต่ตัว 4 Wheel Drive นะครับที่เป็น 2.8 Sigma แล้วก็ตัวที่เป็น Legender เอาเป็นว่าวันนี้ผมเอาขับ 2 มาฝากนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ TRD สวยๆ มาฝาก FC ให้ได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้ Fortuner คุณภาพดี จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีก 1 คัน วันนี้ผมได้ตัว 2.8 TRD ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2018 หรือว่า 2561 แน่นอนช่วงนี้การทำตลาดช่วงนี้ของผมเน้นรถที่ขายได้ทุกเงื่อนไข ผมจะไปเฟ้นหารถที่เป็นรถบุคคลธรรมดารถบ้านมารีวิวซะส่วนใหญ่ เพราะบางทีลูกค้าต้องการดาวเยอะต้องการซื้อสดมีรถมา turn ก็จะได้ไม่ติดปัญหาเรื่องการซื้อขาย เพราะบางทีเองเนี่ยผมเคยเอารถหน่วยงานมาขายแล้วบางทีเราขายสดไม่ได้ ลูกค้าดาวสูงก็ไม่ได้อีกนะข้อจำกัดเรื่องของภาษี แต่ไม่เป็นไรผมได้คันนี้มานะเป็นรถบ้านรถบุคคลสัญชาติอุบลนะครับเกิดที่อุบลคันนี้ออกป้ายแดงที่อุบลก็มีการตกแต่งมานะครับทั้งกิวหน้ากระจังหน้าสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ นะแต่งสไตล์ TRD นั่นแหละนะครับแต่งสไตล์ TRD ที่เป็นแบบพร้อมพิมพ์นิยมของการแต่งของเขาเพราะว่าไม่ใช่กิวเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้เป็นกิวหน้าแต่ง แต่ก่อนอื่นนั้นต้องขออนุญาต confirm สภาพ body ความเดิมมันก่อนเพราะว่า อย่าง Fortuner TRD คันนี้ปี 2018 2.8 ขับ 2 ตีง่ายถ้าตอนเปิดตัวตอนวางขายเนี่ยก็ราคาก็เป็นรองแค่ BLACKTOP 4 Wheel นะครับเพราะตัวนี้เป็น BLACKTOP ขับ 2 นะครับก็ BLACKTOP 4 Wheel ก็ประมาณเกือบ1.8 ล้าน7 ปลายนะครับตัวนี้ก็ประมาณ1.72 ล้าน 73 ตอนนี้ผมขายราคาเงินสดนะครับผมขายราคาเงินสด อยู่ 1,159,000 บาท 1,159,000 บาทก็ save ไปประมาณ 600,000นะครับเกินครึ่งล้านนะครับ save เงินไปประมาณ 600,000 ในราคาเงินสดเงินผ่อน จัดได้ท่วมท้น นะครับดาวมากดาวน้อยคุยกันเพราะว่าอย่างปี 18 เองเนี่ยอยู่ใน rate ที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้ว นะครับดอกเบี้ย2 บาทกว่า 3 บาทกว่าแต่เครดิตผู้เช่าซื้อฉะนั้นแล้ว ไม่ติดข้อจำกัดในเรื่องของการซื้อสำหรับคันนี้ มาดูที่สภาพกันก่อนนะครับจะเงื่อนไขดียังไงสภาพต้องมาอันดับหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์มือสอง ก็เมื่อที่ผมไปคันนี้ ทราบประวัติอยู่แล้วนะครับ เจ้าของอยู่ที่อุบลรถออกที่อุบล สภาพอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีขยับสักตัวนะครับ ไม่มีขยับสักตัว เดิมนะครับ เดิมเดิมเดิมสนิท นี่เมื่อที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ นี่ เป็น รถโมเดล 18.18 นะครับ โมเดล 18.18 เลย เป็นเครื่องตัวแรงสุดณตอนนั้นก็คือ 1 GD FTV นะครับ 1 GD FTV หรือว่า 2,755 cc นะ2008 ดีเซลเทอร์โบ 177 ม้าณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้มีแรงกว่านั้นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีแรงกว่านั้นแล้ว ก็บล็อกเครื่อง 2008 ก็จะมีตัว <coughs> Paddle Shift มี Sequential แล้วก็มี Power Mode ให้ สั่งได้ดังใจ กล้าวิ่งหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ นี่โอเค นี่คือด้านหน้านะครับที่ผม confirm ไป ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นTRD 2 แล้ว TRD 2 ก็คือเป็นหน้า Full LED แล้วนะครับ เป็นหน้า Full LED ทั้งตัว Bi-LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำเป็นหลอดเดียวกัน ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็น LED เป็น Full LED แล้ว แล้วก็ เป็นแม็ก 20 นิ้ว นะเป็นแม็ก 20 นิ้ว TRD ล้อดำ ล้อดำแต่ยังไม่ใช่ล้อ two-tone เพราะว่าถัดจากตัวนี้ไปถึงจะเป็นล้อ two-tone นะครับ ยางเป็นรอบที่ 2 แล้ว เพราะว่าคันนี้วิ่งไป 70,000 กิโลแล้วนะครับ ยางเป็นรอบที่ 2 รอบที่ 2 อีกใช้งานอีกยาวๆ เนี่ยที่ผมบอกคือ ตัวนี้เป็นรองแค่ตัว Sigma 4 ก็คือเป็น 2.8 TRD BLACKTOP นะครับชื่อรุ่นเขาเลยคือ 2.8 TRD BLACKTOP เพียงแต่ว่าตัวนี้ตัด option ในเรื่องของระบบ 4 Wheel ได้ออกไปนะสำหรับคนที่ชอบแบบ ไม่อยากบำรุงรักษาเยอะนะครับ ไม่ได้ใช้ 4 ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าภายในเหมือนกันหมดนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังโทนดำแดงด้ายแดงนะ ตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar นะเกียร์อัตโนมัติ 6 speed Eco Mode Power Mode มีให้ แล้วก็ตัว TRD 2 เนี่ย ปุ่ม ESC กับปุ่ม Auto Stop จะอยู่ตรงคอนโซลกลางทั้งหมดแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ คือคันนี้ผมมองว่าถ้าใครหารถแบบรถใช้งานแบบ รถไม่ได้ใช้ช้ำนะครับ ปีไม่ได้ลึกมากนะครับ สภาพเลขไมล์70,000 กิโล นะ รถพร้อมเล่มพร้อม ซื้อสดนี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมไม่ได้ประมูลมา คันนี้ผมไม่ได้ยึดใครมานะครับ ไม่ใช่รถนิติบุคคลพูดง่ายๆท่านสามารถซื้อได้ทุกเงื่อนไข 70,882 กิโลเมตรสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับมาตรวัดของ TRD ก็จะเป็นโทนดำแดงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอนาล็อก ตรงกลางก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะ แล้วก็มีจอ มีกล้องถอย มี navi มีแอร์ auto นะครับ นี่คือ นี่ตัดออกไปก็คือตัดตัว 4 กับ DAC ออกไปนะครับตัดตัว 4 กับตัว DAC ออกไปนอกนั้นยังอยู่ครบนะครับนอกนั้นยังอยู่ครบ ใครที่สนใจอยากจะได้ Fortuner สวยๆที่มีฟังก์ชันครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Paddle Shift เป็น Cruise Control เครื่องเสียงจาก JBL ไพลอสนอหูพูดง่ายๆคือ อาจจะวัสดุภายในเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปแต่งเพิ่มแล้วก็เครื่องยนต์อาจจะไม่ต้องไปเพิ่มเพราะว่าผมมองว่า แรงอยู่แล้วนะ แรงอยู่แล้วพ่อเองผมเองก็ใช้ตัวนี้ที่เป็น Sigma 4 อยู่ผมก็จะตอบว่า ตัวนี้ ถ้าจะแต่งก็คือแต่งภายนอกเหมือนกับคันนี้แต่งมาใส่สเกิร์ตใส่กระจังหน้า TRD ออกมาแต่นอกนั้นผมว่าลงตัวแล้วสำหรับเจ้า TRD BLACKTOP คันนี้ นะ ภายในไหมภายในจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว ก็จะพบในตัวนี้ก็คือตัว Legender 2.4 ที่ผมรีวิวไป ก็จะเป็นโทนเดียวกัน เพียงแต่ว่า 2.8 ตัวใหม่มันจะเป็นโทนแบบสีเบจสีครีมแล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวผมชอบสไตล์ TRD อยู่แล้วถึงได้ซื้อ TRD แล้วก็มารีวิว TRD นะครับ Power Outlet นะครับที่ชาร์จปลั๊กไฟแบบชาร์จไฟบ้านมีครบเหมือนกัน มีให้ครบเหมือนกันกระจกเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นออโต้ทั้งหมดนะ <coughs> มีระบบกันหนีบทั้งหมด นะมีผมก็รูปให้ด้วย 1,159,000 บาท ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นประตูท้ายไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มความพิเศษแบบว่าซื้อรถแพงกว่าเพื่อนอ่ะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนั้นก็จะมี sub ตัวนี้ลำโพงตัวนี้แล้วก็มีเห็นไหมไฟตอนกลางคืนเห็นชัด เก๋ไก๋มันจะยิงลงพื้นมันมืดอ่ะมันจะเป็นโลโก้ TRD ตัวสีแดงนี่อันนี้ก็เพิ่มความพิเศษเข้ามาสำหรับซื้อรถแพงอ่ะมีอะไรที่มันดูดี โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาพูดง่ายๆนะครับนี่ก็จะเพิ่มพรมเข้ารูปมาให้นะครับเป็นโทนสีแดงตัดกับดำภายในตัวรถพอดิบพอดีเลยใครซื้อไปก็หวานเจี๊ยบนะครับเหมาะเหม็งเลยนะหน้าหลังสวยเดิม กับรถที่ เป็นรถบ้านมือเดียวมานะเล่มพร้อมทุกอย่างพร้อม นะครับพร้อมจบพร้อมโอน นะคันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์โดยส.ศักดาก็ present confirm สภาพให้เรียบร้อย ผมว่าเป็นรถที่ได้ เป็นคันที่นะเป็นคันที่ได้ เกือบครบทั้งหมดเลย คือได้ทั้งรุ่นก็คือรุ่นท็อปของขับ2รุ่นท็อปสุดของขับเคลื่อน2ล้อนะครับ 2.8 TRD BLACKTOP ขับ2ได้ชุดแต่งรอบคัน นะครับได้ชุดแต่งมารอบคันนะครับกระจังหน้า TRD สเกิร์ตรอบคันติดมาแบบไม่รกมากลงตัว แล้วก็ปีไม่ลึกมากเพราะว่าคันนี้ปี 2561 ก็ตีไป5ปี นะตีไป5ปีแล้วก็เลขไมล์แค่ 70,000 กิโลแท้ นะครับรับประกัน แล้วก็สภาพ นะครับสภาพโครงสร้างนี่พูดง่ายๆเดิมทั้งคันนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เก็บสี เดิมทั้งคัน แล้วก็ราคา save เงินในกระเป๋าไปกว่า 600,000 บาทนะครับ 1,159,000 บาท ถามว่า TRD ผมมีถูกกว่านี้ไม่มีนะ แต่อาจจะเป็นอีกอาจจะวิ่งเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับล้านประมาณล้านหนึ่งนะครับตัว TRD นะฮะก็แล้วแต่สภาพแต่ว่าคันนี้ผมมองว่า รถได้ครบทุกองค์ประกอบของรถมือสองที่ควรจะมี นะครับได้ครบทุกองค์ประกอบที่รถมือสองคันหนึ่งจะมี ซึ่งคันนี้ผมว่ามีครบ นะผมว่ามีครบก็เลยขออนุญาตมา confirm ให้กับ FC ของมงคลทุกช่องทางที่ติดตามเราอยู่นะครับและใครที่อยากได้สภาพนี้กิ๊บแบบนี้ราคาแบบนี้ 08403693 ตัวนะครับ 0840369999 นะครับเบอร์ใหม่ลายใหม่ส.ศักดาพร้อมให้บริการนะครับ ก็เห็น เล็งเห็นอยู่อยากได้อยู่หาอยู่ TRD ขับ 2 สวยๆแบบนี้ช้าไม่ทันฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ